สวัสดีครับ ผมอนันท์ หารวังนะครับ ตำแหน่งสุดท้ายก่อนออกจากราชการของผมคือเป็นหัวหน้ากลุ่มงานสุขภาพจิตและจิตเวชของโรงพยาบาลคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรครับ ออกมาเป็นวิทยากรทำงาน OD ให้กับโรงพยาบาลต่างๆ หลายๆ จังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับ รู้เลยครับว่าคนในโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้ขาดความรู้นะฮะทุกคนเก่งและมีทักษะเป็นของตัวเอง แต่สิ่งที่ขาดก็คือความรู้สึกครับ มนุษย์ขาดความรู้สึกต่อตนเองทำงานหนักจนลืมมุมมองที่ดีต่อตนเอง เมื่อเรารักและนับถือตนเองเป็นให้ความสำคัญกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง เราจะสามารถสื่อสารกับตัวเอง สื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน และสามารถที่จะทำงานเป็นทีมได้ ขึ้นอยู่กับตัวเองหมดเลยครับ ดังนั้นสัมมนา OD ของผมจะจัดกระบวนการเรียนรู้ผ่านเกมกิจกรรม process ทางจิตวิทยา เพื่อให้คนเห็นศักยภาพภายใน สำนึกรักในองค์กร อยากตื่นมาทุกวันในตอนเช้าเพื่อมาทำงาน แล้วพบกันกับ OD ดี โอ เอส OD ที่จะสร้างสารเคมีแห่งความสุขทั้งโดพามีน ออกซิโตซิน เอนโดฟิน และซีโรโทนิน เรามาสร้างสารเคมีร่วมกันกับ Success Mind Training สวัสดีครับ